คำบักใหญ่เนี่ย
สินุ่งเครื่องไปแล้วได้นี่คอมเอ้ย
คำบักใหญ่
สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน เบิ่งพ่อคอมเพิ่นเหยาะสะเหยาะอันลูกชายเพิ่นตัดผม
ผมแล้ว
พุ่นน่ะลูกชายก็บ่อยากตัดผมก็ไปนอนลี้อยู่ในพื้นเตียง ตัดได้จักบาทแหละ
2-3 บาท
2-3 บาทลงไปลี้อยู่เตียง
เอาไว้ครับ
น้องคอม
ไปแล้ว
โอ้ย น้ำมันสิขวมใส่หัวเลยเนาะ
เตรียมสิไปแล้ว
เบียดไว้พุ่นเถอะ
น้ำมันสิขวมใส่ตาเลยเนาะ ตาสิบอดเลยเนาะ
เตรียมสิไปแล้ว
นอน
เตรียมสิไปแล้ว
แห้งนอน เอา เอา
เตรียมสิไปแล้ว เอามานั่งตั้งเลย โอ้ย โอ้ย มาฮอดโชคแล้วนี่นะ
ปาโต เสียงดังมาก
ทรงผม
มาฮอดโชคแล้ว โอ้ย เร็ว โอ้ย
เราแขะ
โอ้ย ตัดผม มาตัดผมเฮาหน่อยก่อนนี่นะ มาตัดนี่ มาตัดๆ
ตัดให้พ่อคอมไว
เร็วๆ เร็วๆ โอ้ย เฮาบ่ตัดเป็นนะ มา มาเร็วๆ เร็วๆ มันจะออกมาแล้ว ตัดคนแน่ เร็วๆ เร็วๆ นี่
ไปปลามันจะไปที่ไหน มันสิอยู่บ่นำแม่เฒ่า
ไปเด้อ ไปเด้อ แม่สิไปเบิ่งรถจกใหญ่แล้วได้นี่
บ่ดูเสียงแห้งๆ
เออ เสียงมาแล้วพุ้น
หนังล่างขาว
ตัดผมไวๆ ตัดผมไวๆ คันบ่ตัดผมเพิ่นบ่ให้เบิ่งได้ หึ
แม่น โอ้ย
แม่นหั่นแหละ ยังสิบ่แม่น
เลี้ยวไปก็เห็น เออ มาส่องก่อนนะ
อยู่หน้าลุงโม่เนี่ยน่ะ เขามาเขาหน้าลุงโม่
เลี้ยวไปก็เห็น มาส่องดู
เอาไปส่องดูน่ะ ผู้มันแก่กันมาแล้วพุ้น
แก่กันมาแล้วนะ
ไว้ไว้ไว้
หั่นน่ะ
หั่นน่ะน่ะ
ไว้มือวันมาเลย เร็ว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  มาส่องมาดีกว่า เรื่องเฮ้อเฮ้ออะไรนี่นะ
บ่ยอมออกแต่พื้นเตียงอีกเด้พี่น้องเอ้ย
เร็ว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 
ถ้าคนหาข้าวเปิ้นเวิน
เฮ้ย เฮ้ย มาส่องเบิ่งเลยกว่านี่นะ แม่เฒ่าก็เห็นนี่นะ เจมไปยืนเบิ่งเลยนี่นะ อู้ย มาฮอดแล้ว
นั่นเด้
เขาจอดเห็นยังไง
นั่นน่ะ
พูดพูดพูด
ดึงกกไม้
ออกไปแล้วพี่น้อง
เขาได้บังนั่นเลย
น่ะ มันสิดึงกกไม้ตัวนั้นลงเลย
นั่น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 
ทรงผม
น่ะ ดึงกกไม้อยู่หั่นนี่
นั่งเบิ่ง นั่งเบิ่ง
นั่งเบิ่งนั่น
นั่งเบิ่งนั่น
มันสิดึงกกอันนั้น
นั่งเบิ่งนั่น มันโปรมาเลย มันโปรมาเลย
นั่นนั่นน่ะ กกกุงนั่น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  นั่นกกกุงนั่น กกกุงนั่น นั่นนั่น เลี้ยวไปเบิ่งกกกุงน่ะ
โอ้ ต้องเด้อ
นั่นกกกุงน่ะบ่ครับ
ยังหำ
กกกุงน่ะบ่ครับ กกกุงน่ะ นั่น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  กกกุงสีเหลืองๆ น่ะ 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 นั่นกกกุงน่ะ นั่น นั่นกกกุงน่ะ กกกุงน่ะ อันนี้น่ะ มันสิมือมันสิจ่องคือกกกุงเลยนะ
<laughs> งอดต่อเท้าคอมบ่
มันเข้าปากบ่คะ
บ่ได้เข้า
เข้าอ่อนแล้วพู้น
แล้วโตเขาอ้าปาก อุ้ย
เอาต่อเลย
แก้ทิ่มเสือ
อยู่นำแม่นะ มาอยู่นำแม่มา อยู่นำกันกับแม่คอมมา
ยืน ยืน ยืน
ตัดแล้วจั่งไปนี่ พ่อคอมสิพาไปนี่
ไปแล้ว เข้าพื้นเตียงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ออกมา ออกมา มันเข้าปากแล้ว ไป แม่พาไปอาบน้ำปะ ปะ ปะ ปะ
เจ้าน่ะอุ้มพาดบ่าให้ก่อนเป็น